<sighs> ก่ายบ่เฮ้ย อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ดี ต๋ายมันเหลือบ่เฮ้ย เออ ก่าย ฮะ นี่ใค่ก่ายเงี้ย กูลาออกแล้วจะฮู้สึก เงินเดือน 10,000 ใจ๊กั๋นเงินเดือนยังเป๋นแสน ไอ้ ยังบ่ล้ำเหลือบะ หลายๆ ครั้งครับ มีใผมีความฮู้สึกหรือมีกำกึ๊ดแบบนี้ฮ้องครับ ฝากไว้เป๋นกำกึ๊ดเด้อ ทุกข์เพราะก๋านทำงานดีกว่าฟุ้งซ่านเพราะงานบ่มีครับ เมื่อใดก็ต๋ามตี้เฮาบอกว่าเฮาตุ๊กข์อะครับ เนาะ ลองกลับไปผ่อตี้จัดหางานครับ ยังมีคนว่างงาน ยังมีคนตี้ขึ้นทะเบียนว่างงาน และอยากมาทำต๋ำแหน่งเฮาแหมเป๋นสิบเป๋นร้อยคนครับ เมื่อใดก็ต๋ามตี้เฮาบอกว่าเงินเดือนน้อยครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ครับ ถูกลดเงินเดือน ทำไปก่อนเต๊อะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋ตี้ดี เป๋นกำกึ๊ดตี้ดีครับ ลองไปสังเกตผ่อตี้สี่แยกไฟแดงเต๊อะนะฮะ คนขายพวงมาลัยครับ ไฟแดงกี่เตื้อครับ กว่าจะได้ขายพวงมาลัยหนึ่งพวง เพราะฉะนั้นสถานการณ์โควิดแบบนี้ กำกึ๊ดบวกๆ กำกึ๊ดดีๆ ครับ จะปาเฮาไปเจอแต่สิ่งดีๆ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับทุกท่านเด้อครับ สำหรับคนทำงาน